สวัสดีสวัสดียามเย็นๆวันนี้วันที่ 21 สิงหาคมนะครับผมแซมอยู่ที่โกดังบางนานะ ตอนนี้แซมอยู่ที่โกดังบางนา เมื่อเช้าแซมไปอัปเดตโกดังเทพารักษ์กันนะตอนนี้ 4:30 แซมจะมาอัปเดตโกดังบางนาตั้งแต่ทางเข้ากันบ้างนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าของแซมที่ยืนอยู่ถนนที่เห็นเนี่ยถนน บางนาตราดกิโลเมตรที่ 1 เลยนะครับผม ถ้าไปขวามือของแซมเนี่ยจะไป เซ็นทรัลบางนาไปเมกะบางนานะครับไปพวกถนนกิ่งกงกิ่งแก้วนะ แต่ถ้าไปด้านซ้ายมือของแซมตรงไปตรงแยกเนี่ย เขาเรียกว่าสี่แยกบางนาเนี่ยถ้าตรงไปเนี่ยก็ไปกรมสรรพาวุธนะถ้าไปเลี้ยวซ้าย จะไป อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปพวก พระโขนงอ่อนนุชเอกมัย นะครับผมมาไม่ยากครับถ้าเกิดเรามารถไฟฟ้าเราก็ลงสี่แยกบางนาได้เลยแล้วก็เดินตรงเข้ามานิดเดียวนะครับผม ติดกับสถานีรถไฟฟ้า สี่แยกบางนาเลยนะครับผม BTS มาได้เลยนะมาไม่ถูกยังไงก็เหมือนเดิมโทรมา 0863543692 เดี๋ยวแซมแชร์ลงไปให้นะ ตรงทางเข้าของแซมจุดสังเกตนะครับจะมีป้ายเนี่ยครับ คำว่าไบเทคบุรีนะจะอยู่ด้านบนด้านนี้นะไบเทคบุรี จะติดกับประตูสุดท้ายของไบเทคบางนาเลยนะครับผมติดกับไบเทคบางนานะมีป้ายรถเมล์ด้วยข้างหน้า เนี่ยติดกับไบเทคบางนาเลยประตูสุดท้ายเลยนะ เนี่ย วันที่ 23 นี้มีไบเทคบางนา มีงาน Big Motor Sale ด้วยนะใครแวะมาไบเทคบางนาก็ แวะมา ดูรถที่โกดังของแซมก็ได้นะติดกันเลยนะดูป้ายแดงแล้วมาดูมือสองเปรียบเทียบกันได้เลยนะ อีกจุดที่สังเกตก็คือทางเข้าของแซมเนี่ยจะติด ไม่ใช่ติดสิครับจะมี เนี่ยมีในส่วนของตึกแถวอยู่ด้านหน้านี้เลยนะ ซอยสุดท้ายนะครับก่อนถึงสี่แยกบางนานะถ้าเลยไปก็คือยาวเลยนะครับต้องไปกลับรถนะเนี่ยเอาเลี้ยวซ้ายมาเลย เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ย จะมีป้ายบอกอยู่ รถดีเด็ด นี่นะ RDD รถดีเด็ดนะมา ตั้งแต่ทางเข้าเลยสังเกตเนี่ยครับรั้วกำแพงที่แซมชี้เนี่ยคือรั้วกำแพงเดียวกับ ไบเทคบางนาเลยนะครับรั้วเดียวกันเปียบ นะ พอเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ย ตรงทางเข้าตรงด้านที่โล่งๆตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นที่จอดรถผู้ที่มาชมรถคุณลูกค้า หรือว่าพนักงานขายก็จะจอดอยู่ด้านเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย นะ ซ้ายมือของแซม ก็จะเป็นนะรปภนะจะอยู่ด้านนี้นะครับผมนี่ตรงทางเข้าตั้งแต่แรกเลย นะตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของมอเตอร์ไซค์นะที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม เนี่ยก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ พอผ่านรั้วแล้วเนี่ยก็จะเป็น โกดังบางนาแล้วนะครับผม ซ้ายมือของแซมนี่ก็จะเป็นโซนที่จะนำรถไปปรับสภาพทั้งหมดนะที่ลูกค้าจองไว้แล้วนะลูกค้าจองไว้แล้วทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวนี้แซมจะพามาดูทั้งโกดัง ด้านนอกกับโกดังที่เก็บรถด้านในนะอ่ะนี่ จะมีเหมือนแบบแผ่นไวนิลอยู่ RDD รถหมดสัญญาเช่านะ นี่นะครับผม มาเดี๋ยวแซมพามาดูโกดังด้านในก่อนดีกว่านะ ตรงโซนสีฟ้าๆตรงนี้ทั้งหมดเลยนะที่เห็นนี่ทั้งหมดเลยจะเป็นรถที่จะให้เช่านะครับเป็นราย สัปดาห์นะรายสัปดาห์จะมีทั้งรถไฟฟ้านี่อะไรน้องแมวออร่ากู๊ดแคทนะแคมรี่ก็มี นี่ก็กู๊ดแคทเหมือนกันนะครับซิลก็มีนะโอ้โหอย่างเท่ นี่อันนี้คือรถให้เช่านะครับไม่ได้ขายนะรถให้เช่าต้องบอกก่อนนะเนี่ย Xpander ก็มีหรืออยากลุยก็ ยกสูง4ประตูจัดไปเอาติดก็มีอ๋อมีนี่ด้วย นี่น่าจะเป็นยาริสคอร์สนะครับยาริสคอร์สนะ นี่อันนี้คือเป็นโซนให้เช่าทั้งหมดนะ หรือว่าจะเป็นเนี่ยกลุ่มรถเบนซ์ก็มีนี่ เนี่ยรถเบนซ์ ไว้หรือว่าจะเป็นเอาผ่านด้านนี้นี่คือให้เช่าทั้งหมดนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็โทรมาเบอร์นี้นะไม่ใช่โทรมาแซหาแซมนะแซมไม่ทราบข้อมูลนะพวกรายละเอียดตรงนี้นะเนี่ยเบอร์ติดต่ออ่ะหรือว่าสแกน QR code ก็ได้นี่เบอร์นี้นะ ลองดูนะครับผมลองดูนะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนขายทั้งหมดเลยนะครับที่จะขายนะ มาเริ่มจากคันนี้เลยละกันนะครับตัวดีเซล 4 wheel นะครับผมปี 17 1.6 ดีเซลปี 17 ไมล์100,000นะครับราคาอยู่ 700,000 กว่านะ ส่วนอันนี้รู้สึกจะราคา6เดี๋ยวนะเป็น Camry 2.0 ปี 2019 นะเลขไมล์120,000ราคาอยู่ 700,000 นะอันนี้เป็น CX30 ตัว S ปี 22 นะครับไมล์อยู่ 4 รู้สึกจะ 40,000 หรือเปล่านะครับอยู่ 40,000 นะ ก็ราคาอยู่ 819,000 นะครับผม ส่วนเอาผาด ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับถ้ายังไงสนใจก็ลองทักมานะส่วน Honda Accord ตอนนี้ ที่แซมมีอยู่เนี่ยจะมีแต่เป็นเลขไมล์ที่ 100,000 ขึ้นทั้งหมดแล้วนะครับผมเลขไมล์หลักหมื่นไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ จะราคา 599 นะครับ 2.0 Hybrid นะครับ 2.0 Hybrid นะครับราคา 599 นะครับผม แล้วก็จะมีเอามี Vios คันนี้ด้วยแซมไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะรู้สึกจะเป็นปี 19ไงครับ 1.5 นะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะยังไง ลองสนใจก็แคปหน้าจอมานะ Camry ก็มี นะครับผม เดี๋ยวแซมจะไปพาไปดู คันสวยๆที่แซมคัดเอาไว้นะคันนี้ติดจองแล้วนะครับผมปี 19 นะตัว Gen 10 ไมล์ 80,000 นะราคา 700,000 ติดจองไปแล้วนะครับผม มาเริ่มคันนี้เลยดีกว่าแซมเพิ่งถ่ายคลิปวิดีโอไปเลยใครอยากได้ภาพนิ่งบอกมานะ 9013 คันนี้เลขไมล์ 51,000 นะครับปี 20 1.8 GR Sport ปี 20 เลขไมล์ 51,000 ราคา 579,000 บาทแซม คัดแต่คันไมล์น้อยๆสวยๆนะ จริงๆคันอื่นก็มีแต่ว่าคันนี้คือไมล์น้อยที่สุดที่แซมมีนะครับ 51,000 นะ คันนี้ก็มีคันนี้ไมล์ 120,000 นะครับผม 120,000 นะ มาอีกคันนึงนะครับผม 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 คันนี้เลยเลขไมล์ 63,000 นะคันนี้ราคา 999 นะ Hybrid Premium นะครับ 2.5 ครับผม ราคา 999 นะ ต่อมาดูคันนี้ดีกว่า นิสสันเทียน่า 2.0 XL ปีคันนี้ปี 2018 นะครับผมปี 18 เลขไมล์ 190,000 ราคา เท่าไหร่นะ 400,000 เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ราคานี้มัน 469,000 หรือไงเนี่ยไม่แน่ใจนะครับยังไงถ้าสนใจก็ทักมาหาแซมอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวแซม ดูข้อมูล ไป เอาติสยังมีอยู่แต่เลขไมล์ เร็วอันนี้ บอกอยู่ที่ 9ว่า น่าจะ อยู่ที่ รุ่นเดียวกันปีเดียวกัน คันเดียวไปแล้วนะครับเลข 400,000 นะ ยังไงสนใจทักมาแต่ไม่แน่ใจเรื่องราคาเนาะ นะครับผมมาต่อกันโซนด้านนอกดีกว่าอย่าลืมนะครับแอคคอร์ดราคา 599 นะครับเลขไมล์ 100,000 ขึ้นนะครับตอนนี้ 100,000 ขึ้นทั้งหมดนะครับผม เนี่ย อันนี้ลูกค้ามาทดลองขับอยู่นะ นี่ก็โซนตอนนี้อากาศดีนะเดี๋ยวแซมพาดู ตอนนี้4ประตูตัวเตี้ยของแซมตอนนี้4ประตูตัวเตี้ยของแซมจะเหลือคือเลขไมล์ก็ เยอะนิดนึงละ อยู่ประมาณ 80,000 ขึ้นนะครับราคา 379,000 นะครับตอนนี้ราคา 379,000 นะตอนนี้นะเนี่ยอย่างแบบเป็นแบบเนี้ย ประมาณ 379,000 นะครับผม แต่ถ้าไมล์แสนขึ้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะเนี่ย ส่วนสีขาวตัวนี้จะเป็นปี 20 นะครับ ปี 2020 ราคา 354,000 นะ สีขาวตัวเนี้ยอย่างเงี้ย ตัวนี้ปี 19 นะราคา 4 กลางนะครับถ้าเป็นสีเงินคันนี้นะ4กลาง 4 4 4 9 หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้นะครับรถมันเยอะ V-Cross ราคา 700,000 กว่านะครับ V-Cross 3.0 4 wheel นะ ส่วนสีฟ้าอันนี้ราคารถเพิ่งเข้านะแซมยังไม่ทราบราคาจริงๆนะครับผมเนี่ยอย่างนี้พวกนี้ปี 20 ราคา 354 แคป นะครับเป็นแคป อันนี้ก็ราคาประมาณ 3 เลข 3 นะครับผมปี 19 เป็นหัวเดี่ยว ส่วนยาริส เอทีปี 2020 นะครับราคาอยู่ที่ 319,000 นะครับเลขไมล์ 120,000 นะ นี่นะ แล้วก็จะมีพวกหน้าใหม่ด้วยอันนี้แซมยังไม่แน่ใจเรื่องราคาเลยยังไงลองดู แล้วก็จะมีล็อกโคมีอยู่ 2 คันนะครับปี 19 2.8 ล็อกโคนะขับ 2 นะ ราคาอยู่ ประมาณเลข 6 นะครับผมแต่ไมล์มันเยอะนิดนึงนะไมล์ 200,000 ปลายกับ 300,000 นะมีอยู่ 2 คันมี 1 คันคันนี้กับ อีกคันคือคันนี้นะเนี่ยจะมีอยู่ 2 คันนี้นะ 2 คันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผมราคา 4 กลางแต่เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันนึง เพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้เลย ราคา 416,000 เอง มาเดี๋ยวแซมพาไปดู เลขไมล์ 40,000 ด้วย นะ มาดูแถวนี้ด้านซ้ายมือของแซมดีกว่ามี Fortuner 1 คันนะเรื่องราคายังไงถามแซมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาจำได้ไม่หมดจริงๆนะ เนี่ย เป็น4ประตูตัวเตี้ยปี 16 ทั้งหมดเลยเนี่ยที่แพนแซมแพนเนี่ย4ประตูตัวเตี้ยปี 16 ทั้งหมด ราคา 329,000 บาททั้งหมดนะครับเลขไมล์ 160,000 ทุกคันเช่นกันนะ 329,000 นะครับผม แล้วก็จะมีสีบอลเงินตรงนี้ 1 คันนะ สีบอลเงินคันนี้ปี 16 แต่ว่าเป็นตัว 2.4 ตัว E นะครับราคา 334,000 เลขไมล์อยู่ 120,000 คันนี้รถสวยนะครับเลขไมล์ 330,000 อ่ะราคา 334,000 เลขไมล์ 120,000 นะมีอยู่ด้านนี้นะครับผม เนี่ยอย่างคันนี้ แล้วก็กลุ่มบานสไลด์ตัวนี้ราคาปรับลงมาแล้วนะครับ เหลือ 200,000 กลางนะ 250,000 ปี 17 นะ แซมมีสวยๆ แนะนำอยู่อีก 1 คัน เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ แล้วก็จะมีการปรับราคาลงมานะครับ รถสีฟ้าปรับราคาลงมาละ มาเริ่มจากตัวนี้เลยดีกว่า ถ้าเป็น 4 ประตู สีฟ้านะครับ เกียร์ธรรมดาหน้าแบบนี้หน้ารีโวแบบนี้นะ จะราคาอยู่ 350,000 บาท เกียร์ธรรมดานะครับ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผม หน้ารีโวแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้ แต่ถ้าเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้หน้า Z Edition หน้า Z Edition คือหน้านี้ ราคา 399 นะครับ เกียร์ออโต้นะ ดูแต่ความแตกต่าง อันนี้คือหน้า Z Edition ปี 19 เกียร์ออโต้ราคา 399 แต่ถ้าเป็นหน้า Revo ปี 19 นี่คือหน้า Revo ปี 19 เกียร์ธรรมดา ราคา 350,000 บาทนะ อย่าจำสลับกันนะ เป็นสีฟ้านะ เป็นสีฟ้านะครับผม ไม่ใช่ว่าเป็นสติกเกอร์ เป็นสีฟ้านะ ก็ถ้าลูกค้ารับได้ก็ไม่มีปัญหาจัดไป แนะนำเกียร์ออโต้ไปเลยดีกว่า เลขไมล์น้อยสุดที่แซมมีอยู่ 20,000 20,000 เท่านั้นนะเนี่ยมีไฟไซลงไฟเลนก็ให้ตามนี้เลยนะ เป็นสีฟ้านะครับผม เนี่ยพอเราขัดก็จะสวยนะ เป็นสีนะ เป็นสีนะ ก็หน่วยงานน่าจะรู้ว่าจากหน่วยงานอะไรเนาะ เนี่ย อันนี้เหมือนกัน เนี่ย 399,000 บาทเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะครับผม แล้วก็กลุ่มสีส้มเนี่ยราคา 259 นะครับ เลขไมล์ 300,000 เยอะนิดนึงเนาะ ก็ลองพิจารณากันดู ไม่ไปท่าที 320,000 คือเลขไมล์นะครับ แต่ราคา 259,000 ปี 19 เนี่ย 4 คันรวดๆเลย ตามนี้นะคะ เนี่ยมีรถไฟฟ้าผ่านเนี่ย รถไฟฟ้าผ่านเลย บอกเลยว่าลงสี่แยกบางนานะ ลงสี่แยกบางนา มาเดี๋ยวแซมตัดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวแซมพาไปดู คันที่แซมแนะนำ1คัน 4 ประตูออโต้ รถสวยมากบอกเลย รถสวยมากนะ มาคันนี้เลย แซมถ่ายคลิปแยกไปแล้วนะ นี่ก็เป็น4ประตูออโต้ เยอะนะ แซมแนะนำเกียร์ออโต้ไปเลยดีกว่า สีฟ้านะ ราคา 399 แต่ ถ้าใครงบ ถึงอีกนิดนึง แนะนำคันนี้เลย สวยกว่าเยอะ สีปกติด้วยสีบรอนเงินนะครับ เนี่ยคันที่แซมกำลังเดินมาละ เนี่ยสีบรอนเงินคันนี้เลย แคป หน้าจอไว้เลย รับรองไปไวแน่นอนมีคันเดียว นี่เลย 6073 คันนี้ปี 2019 นะครับผม ตัว 2.4 ตัว J Plus แต่เขาเปลี่ยนล้อแม็กมาด้วย ได้ล้อแม็กตัว E ด้วย จะเป็น4ประตูตัวเตี้ยแบบมีหลังคาแครี่บอยทรงเก่งนะ เลขไมล์ 40,000 แต่ราคาเล้าใจมาก 416,000 คิดดู 416,000 เป็นไปได้ ให้ลองดูช่วงล่างก่อนดู ขาวไหมปิ๊งเลยเนี่ย แนะนำเลยขออนุญาตแนะนำคันนี้เลยนะครับ 416,000 เลขไมล์ 40,000 เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ด้วย เป็นได้เกียร์ออโต้คิดดูดิเกียร์ออโต้นะขออนุญาตแนะนำด่วนๆแคปไว้เลยดีกว่าคันนี้นะไปไวแน่นอนนะ ไปไวแน่นอนรับรองนะครับผม ส่วนแคปราคาประหยัดประหยัดแซมก็มีอยู่ราคา254นะจะเป็นแบบเนี้ย พวกโครงสีส้มเนี่ย254ขายดีมากๆเลย นี่นะเนี่ยอย่างเงี้ย254กลุ่มนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000ขึ้นทุกคันนะครับราคา 254,000นะคะ จบราคานี้เลยนะ แล้วก็จะมีพวก4ประตูเกียร์ธรรมดา ราคา379นะครับผมยังไงสนใจก็ทักมานะ รถสวยๆน้อยและ4ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะเนี่ยทั้งนั้นเลย ส่วน4ประตู ตัวเตี้ยแต่เป็นสีฟ้าราคา 350,000นะต่างกันนะอันนี้สีฟ้า 350,000 อันนี้ 379,000นะสีบอลเงินนะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม รถของแซมทุกคันที่แซมเอ่ยถึงเนี่ยเป็นรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์ทุกคันนะครับผม มีประวัติเข้าศูนย์ทุกคันไม่มีตัดต่อโครงสร้างตัวถังเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนนะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะแล้วก็ซื้อเงินสดที่นี่ ไม่มีเก็บแวตเพิ่มเติมทุกคันเช่นกันนะ ไม่มีเพิ่มเติมทุกคันเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวแซมพาไปดูกลุ่มสีฟ้าดีกว่า จะจอดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยกลุ่มสีฟ้า มันจะมีทั้งแคปเกียร์ออโต้ กับ4ประตูออโต้นะถ้าแคปเกียร์ออโต้ราคา 319,000นะเนี่ยแคปออโต้เอ้ย เดี๋ยวนะแคปออโต้แบบเนี้ยราคา รู้สึกจะราคา ถ้าแซมจำไม่ผิดนะ 319,000นะแต่ถ้าเป็น4ประตูออโต้จะราคา399นะอย่างเงี้ยแคปออโต้นะแต่ถ้าผิดพลาดยังไง แซมขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะยังไงทักมาหาแซมอีกทีหนึ่งนะแคปออโต้กับ4ประตูออโต้ สีฟ้ามันจะมีอยู่2หน้านะยังไงลูกค้าอย่าจำสับสนนะมันจะมีหน้าแบบ หน้า Z Edition กับหน้า Revo อย่างเนี้ย ปีเดียวกันเขาเรียกว่าหน้า Z ไอตัวนี้เขาเรียกว่าหน้า Revo แต่ถ้าตัวนี้เขาเรียกว่าหน้า Z Edition นะมันเป็น4ประตูทั้งคู่เลย แบบเนี้ยเนี่ย ถ้าอย่างเนี้ยหน้า Z เกียร์ออโต้เขาเรียกว่าถ้าหน้า Z แบบเนี้ยคือเกียร์ออโต้ราคา399แต่ถ้าหน้า Revo 4ประตูจะราคา 350,000 นะ ลองดูนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้ แล้วก็ใครสนใจบานสไลด์ dmax คันนี้แซมขออนุญาตแนะนำเลยรถสวยรับรองแซมทำคลิปไว้แล้ว เลขไมล์อยู่ 64,000 ปี 17 ราคา 250,000 ปี 17 ราคา 250,000 บาทถ้วนๆนะ คันนี้บอกเลยรถสวยดูโครงสร้างยังสวยอยู่เลยนี่คือยังไม่เก็บงานยังไม่ปรับสภาพนะ เนี่ยโครงสร้างยังสวยอยู่เลย ก็เหมือนเดิมอ่ะเวลาเรายกขึ้นก็เนี่ย ยก ขึ้นลงนะ ขึ้นลงอยู่ด้านเนี้ย ที่ด้านหลังก็ไว้วางรถเข็นเนี่ยนี่คือยังไม่ปรับสภาพนะยังสวยเลย เนี่ยพวกรอยตรงรอยแตกนี้แซมก็ปรับสภาพเก็บงานให้นะ แล้วก็ใครอยากได้หน้าใหม่ๆหัวเดียวเป็นตู้คาโก้นะ ปี 22 เลขไมล์ 130,000 นะหัวเดียวนะหน้าหมูป่าราคา399คันนี้ราคา399นะ399นะครับผม มาท้ายสุดละใกล้ๆใกล้จบคลิปแล้วนะครับ มี Mazda BT 2 คันมาแนะนำนะครับเป็นแบบขับ4กับขับ2นะเอาคันแรกก่อนคันนี้ ไม่ใช่เป็นสีดำนะเป็นสีน้ำเงินนะแซมทำคลิปไว้แยกแล้ว คันนี้ เลขไมล์ รู้สึกจะอยู่ประมาณ 10,000 ประมาณนะครับ 10,000 ปี 2020 ปี 20 นะครับผม 4 wheel auto นะตัวนี้ 4 wheel auto ราคาอยู่ 819,000 นะ 819,000 ส่วนถ้าเป็นสีบรอนซ์เงิน ปี 21 เป็น 1.9 ออโต้ขับ 2 นะ เลขไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะครับผมราคา 679,000 นะครับผม ใครสนใจก็ลองทักมาหาแซมอีกทีนึงเนาะเราคงราคาเดี๋ยวแซมดูให้อีกทีนึงแต่แซมว่าไม่ผิดพลาดหรอกอันนี้น่าจะ 6 679 หรือ 699 นี่แหละ ส่วนถ้าเป็น 4 wheel แบบเนี้ย ราคา 819 หรือไงเนี่ยแหละถ้าแซมจะไม่ผิดนะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หมดแล้วตอนนี้ลานจอดที่บางนากับที่พารักษ์ที่เทพารักษ์ค่อนข้างที่จะ เหงาเหงาหน่อยนะรถออกไปเยอะมากนะครับผม เนี่ยมีพวกบานสไลด์ก็มีอยู่นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าเนาะก็วันนี้อากาศดีนะวันนี้แซมอัปเดตทั้ง ที่โกดังเทพารักษ์กับโกดังบางนาเลยนะครับทั้ง2คลิปเลยนะ ก็ใครสนใจยังไงก็ ทักหาแซมหรือโทรหาแซมได้เลยนะ 0863543692 นะครับ 0863543692 สนใจก็ทักนะครับผมถ้ารักก็โทรมาได้เลยนะ ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะที่รับชมคลิปวิดีโอของแซมนะ ถูกใจไม่ถูกใจตรงไหนคอมเมนต์มาหาแซมได้นะแต่อย่าแรงนะครับผม นะอย่าแรงนะครับผม นี่ครับติดกับไบเทคบางนานะ ก่อนเข้ามาดูรถที่บางนารบกวนโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน1วันนะ 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692อันนี้ท้ายคลิปเป็นล็อกโค คันนี้ไมล์ ใครคลิปเป็นล็อกโคนะไม่อยู่ที่ 30,000 ราคาไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ น่าจะ 600,000 กว่านะ น่าจะนะ น่าจะนะ ใครสนใจก็โทรมานะ โอเคครับ คลิปนี้แซมไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ